สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมานะครับเปิดโหมดนะฮะเปิดโหมดวิธีการบันทึกเสียงสนทนา สำหรับโทรศัพท์มือถือ vivo V19 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาการตั้งค่านะครับ มองหาไอคอนนะครับแอปรูปฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่าตัวหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ หรือเราจะทำการปัดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นรูปฟันเฟืองนะฮะเราจะเห็นรูปฟันเฟืองด้านบนเนี่ยก็กดเข้าไปเลย ขอบอกก่อนนะครับว่าสำหรับโทรศัพท์ vivo V19 เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงแอปใดๆเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติม เข้ามาในการตั้งค่าแล้วกำหนดนะฮะกำหนดมันก็จะสามารถบันทึกเสียงสนทนาได้ เมื่อเราเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นให้มองหาแอปพลิเคชันและการอนุญาต มองหาเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่าแอประบบ ต่อไปทำการเลือกโทรศัพท์ เมื่อเราเข้ามาในหมวดหมู่ของโทรศัพท์แล้ว ให้ท่านผู้ชมนะครับ มองหา ตรงเมนูที่มันเขียนว่าการบันทึกเสียงสนทนาครับ คลิกเข้าไปเลย จะเห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นมาให้เราเลือก ปกติเนี่ยมันจะถูกเลือกไว้ว่าไม่บันทึกไม่มีการบันทึกเสียงอัตโนมัติ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการจะบันทึกเสียงอัตโนมัติทุกสาย บันทึกเสียงอัตโนมัติสายโทรออกและโทรเข้าจากหมายเลขที่กำหนดนะครับเมนูนี้เราก็กำหนดเอาครับว่าหมายเลขไหนที่เราอยากจะให้บันทึก นะครับ เราก็มาสามารถมาใส่ในหมายเลขที่กำหนดตัวนี้ได้นะฮะเราก็กด บวก เพิ่มเข้าไปแล้วเราก็เลือกนะครับทำการเลือกเอา โอเค แต่ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันบันทึกเสียงอัตโนมัติทุกสายเลยเราก็เลือกเป็นบันทึกเสียงอัตโนมัติทุกสายนะครับ สำหรับวิธีการเข้าไปฟังเสียงสนทนาโทรศัพท์นะครับ เราสามารถเข้าตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะฮะ1ให้เรากดที่โทรศัพท์นะครับ ไอคอนโทรศัพท์สีเขียว เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ และทำการเลือกหมายเลขที่เราอยากจะเข้าไปฟังการสนทนา โดยให้เรากดที่สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมลูกศรทางด้านขวามือ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่า บันทึกเสียง 44 วินาทีนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วแต่การสนทนาของเรานะครับ ที่มันเป็นจุดสีแดงอยู่ข้างหน้าข้อความนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีเห็นไหมฮะ มันจะมีแบบแถบเสียงขึ้นมานะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการนะครับ บันทึกเสียงสนทนาสำหรับโทรศัพท์ vivo V19 ก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ลงแอปใดๆเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ